ไม่เสียว
ฮะ
ไม่เสียวค่ะ
ไม่เสียวพี่บีบีกลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ
สวยไหมลูก
สวยมากเลยค่ะ
ถ่ายน้ำในเด้อ
หนึ่งอ่ะ bye bye ก่อนกล้องค่ะกล้องเออนี่กล้องนี้
สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สกายวอล์คเชียงคานนะคะ
มา
ณ จังหวัดเลยค่ะ
มาแม่พี่น้องมาเที่ยวน้ำกันที่สกายวอล์กเพิ่นว่ามันเสียวดีเขาก็มาเบิ้งนะครับที่สกายวอล์คเชียงคานเด้อนี่คือทางขึ้นนะพี่น้องนะขึ้นรถสองแถวนะครับ ก็สิทางลาดชันแน่ คนเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าทุกคนที่มานี่ก็มักความเสียวทั้งนั้นแหละ <laughs> นะครับเบิ่งเอา เยอะนะครับสวย เดี๋ยวสิพาเข้าไปเสียวข้างในกันใส่ผ้าในรองเท้าเพื่อกันลื่นนะครับก็สิจังสี่เลย <laughs> เพื่อกันลื่นเวลาเขาย่าง
อีสานบ่เจ้านะคะ <laughs> ใส่คล้ายกับ slipper อะค่ะ แต่ว่ามันจะมีคล้ายกับตีนตุ๊กแกหรือว่ากันลื่นนะคะ เวลาเดินบนกระจกนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ใส่ไป เหมือนตีนเป็ดเลยค่ะ เวลาว่ายน้ำ
ใส่ห้องตีนก่อน <laughs> เช็คอินได้เลยสกายวอล์คเชียงคานนะครับ ไปเข้าไปบัดนี้
เลยเหรอ
สิสวยงามนะพี่น้องนะก็วิวภูเขาวิว แม่น้ำคนก็สิหลายมันสิสิงามน้ำคนหลายดีแหละ
อย่ามองข้างล่างมันจะเสียวมองไปเดินมองไปข้างหน้า
โอ้ น่าเสียวไหม
ไม่เสียวค่ะ
เสียวไหม
ไม่เสียวค่ะ
โอ้โหไม่เสียว <laughs> ไม่กลัวใช่ไหมโอเคไม่กลัวไป คนบกย่านเนาะพี่เราเนาะ โอ้คนหลายคนหลายยังวะ อืม ให้เบิ่งด้านล่างนะพี่น้องนะ <laughs> ก็สิน่าสิแข็งแรงแน่นะครับ เบิ่งเพิ่นมาเป็นกรุ๊ปทัวร์โอ้เป็นตะม่วนซื่นเนาะ <laughs> เบิ่งเนี้ย ถ่ายน้ำในเด้อ
หนึ่งอ่ะ bye bye ก่อนกล้องค่ะกล้องเออนี่กล้องนี้
ครับ คนเยอะ ถ้ามาเป็นกรุ๊ปทัวร์ก็สิม่วนซื่นโฮเซลเลยแหละนะครับ ฮะ <laughs> ด้านโน้นก็สิเป็นพระไงนะครับพระไงก็สวยงามมากเลยนะครับที่ที่นี่ที่สกายวอล์คเชียงคาน น่าท่องเที่ยวแล้วผู้ใดมีเวลากะมานะครับที่ มันสวยงามอีหลีนะครับ <laughs> พูดล่ะเพิ่นย่างมากันนะ <laughs> น่าป้าถามอีกทีเสียวไหม
ไม่เสียว
ฮะ
ไม่เสียวค่ะ
ไม่เสียวพี่บีบีกลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ
โอ้น่าบ่บ่น่าย่านนะพี่น้องบ่น่าย่านบ่น่ากลัวอย่างเลย อืมแต่ว่า ถ้าคนย่านความสูงก็สิออกเสียวๆแน่นะครับ โอ้ นี่แหละ สุดยอด สวยไหมลูก
สวยมากเลยค่ะ
<laughs> ไหนน้องอ่ะ ไปรุ่นแล้ว
โอ้ข้างล่างน่ากลัว
อืม แต่ บ่น่าย่านนะพี่น้องบ่น่าย่าน มัน มันมันสวยดี มันกลมกลืนกับความสวยเลยบ่น่าย่าน โอ้วิวนี่สวยมากเลย ภูเขากับแม่น้ำว่าผู้ใดบ่มาก็ถือว่าพลาดเด้อครับเด้อ <laughs> มาความเสียวมาความซ่าเด้อ <laughs> มันมีความงามพร้อมนะพี่น้องเพราะว่ามีพระให้กราบให้ไหว้นะครับ คนนักท่องเที่ยวก็สิมา ก็ยังว่าแหละนี่คือหน้าท่องเที่ยวแล้ว มันปลายฝนต้นหนาวแล้วก็ เฮาก็ออกเที่ยวออกล่อนกันนะครับก็สิจังซี่เลย ก็คล้ายๆกับครอบครัวอีสานบ่เจ้านี่แหละนะครับก็ ทัวร์ไปจากพักนึงช่วงนี้นะครับเบิ่งแน่ <laughs> มันก็นางสวยดีนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน ก็ตามภาพที่เห็นเลยนะครับอธิบายยากความสวยเนี่ยนี่เลยนะครับนักท่องเที่ยว มา เที่ยว อืมสวยงามสวยงาม ลมเย็นดี อากาศปลอดโปร่งนะครับที่นี่ฮอดเวลากลับแล้วนะครับก็สิขึ้นสองแถวกลับไปหม่องที่เขาจอดรถไว้นะครับก็สี่เลย <laughs> โอ้ ออกไป รถเยอะคนเยอะสกายวอล์กสวย